ถูกมาสี่งวดแล้วถูกมาสี่งวดแล้วสามศูนย์เก้าแหมสามศูนย์เก้าแหม
โอ้
ข่อยก็สาธุอยู่ในบ่อนสาธุ
โอ
เพิ่นก็สาธุข่อยก็สาธุอันนี้อันอันอันก็ฉันก็สิซื้ออันแปดเจ็ดอีกเด้
้ เด้
อืม
ยายว่าเขาจ่ายสามสิบห้ายายไปซื้อ
โอ้
งวดที่แรกนั่นได้สามตัวหมุนสามครั้ง
เออ อืม
อืม
ไอ้ลอตเตอรี่ซื้อใบเดียวนั่นน่ะสามตัวหกหกนั่นน่ะ
อืม
โอ้
แล้วต่อมาก็สองต่อมาก็เจ็ด สองเจ็ด
อืม
อืม
ต่อมาก็แปดแปด
อืม โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ยินบ่น้อ ฮะ
แม่วาลี
ได้ยินบ่
แม่วานีบ่
ว่าเอาบอก
แม่เราหูบ่ดี
ว่าจังไหนก็พยาบาลเนื้อหูพอได้ยิน
โอ้ย
หูตึง
บ่ค่อยได้ยินเนาะ
ครับ
สิบ่ได้ไปนั่งเว้าใกล้ๆเราบ่ <laughs>
ปฏิละเจ้า
เดี๋ยว
แล้วเราถือว่าจังหวัดแล้ว
ถูกมาจักงวดแล้วก็ ถูกมาจักงวดแล้ว
ถูกมาสี่งวดแล้ว
อืม
สี่งวดแล้ว
ตั้งแต่
เออ
เมื่องวดที่แรกนั่นได้สามตัวหมุนสามครั้ง
เออ อืม
อืม
ไอ้ลอตเตอรี่ซื้อใบเดียวนั่นน่ะสามตัวหกหกนั่นน่ะ
อืม
โอ้
แล้วต่อมาก็สองต่อมาก็เจ็ด สองเจ็ด
อืม
อืม
ต่อมาก็แปดแปด
อืม โอ้
แปดแปดนี่ผู้ใดผู้ใดก็หัวล้อไปซื้อนั่นน่ะ
เด้
ซื้อแปดๆเลย
ว่าไปหยังค่อยซื้อเลขเบิ้ล
อ่า
อ้าวบ่ฮู้แล้วมันสิออกบ่ออกมันก็บ่ฮู้ดิ
ซื้อ
งวดว่าหันก็ แล่นไปซื้อก็ ไปเบิ่งพ้วยน้ำเขาก็ว่าเขานั่นน่ะใจบ่เต็มว่าสิซื้อเจ็ด ว่าสิซื้อร้อยหนึ่งเลยดิเจ็ดมันแปดเจ็ดนั่นน่ะ
อืม
โอ้
บาทนี่ไปเบิ่งพ้วยอีเติมว่าเขาจ่ายสามสิบห้าบาท
เอา
เออส
แปดิเจ็ดได้คือมาอันแล้วทีนี้
หาซื้อตัวเขาบ่ตัวเขาเต็ม
อ่า
เออ
บัดนี้มันก็เลยเบิ่งพ้วยน้ำเขา เก้าศูนย์ศูนย์เก้ากับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมันมีเขาบ่เต็มเขาบ่นั่นซะแล้วบัดเนี่ย
อืม
ซื้อตัวนี้ล่ะเติมมึงซื้อน้ำกูบ่บ่เจ้าซื้อรวดปะนะ
เออ เออ
เออ ซื้อผู้เดียว
บัดนี้อันอันอันก็ฉันก็สิซื้ออันแปดเจ็ดอีกเด้
เด้
อืม
ยายว่าเขาจ่ายสามสิบห้ายายไปซื้อ
โอ้
แปดเจ็ดนี่มันมีหลายมันมีเห่าหลายช่องเลย
อืม
มีแต่แปดเจ็ดแปดเจ็ดเอามันสิออกอีหลีบ่นอบ่ซั่นว่าดิ
อืม
เว้านำเรานี่เราได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่เด้อพี่น้องลางเที่ยก็
อันนี้หลวงปู่ศิลา
เออ
เลขเก้าศูนย์หลวงปู่ศิลา
วางได้ก็
อืม
หลวงปู่ศิลานี่ไปแล้วดิย้ายไปขอพรเพิ่นแล้วดิไปไปเที่ยเดียวเห็นเพิ่นเลย
บ่ อืม
อืมไปขอพรเพิ่นแล้ว
หลวงปู่ศิลา
แล้ววันนี้มือนี้มือเลขออกตีสาม เพิ่นก็โพสต์มาอีก
อืม
บอกตรงเลยผู้ใหญ่แก่น อันเพิ่นก็ถามว่าหลวงปู่มื้อมื้อวันศุกร์เนี่ยอันสิสิหมานสิรวยตัวใดเพิ่นก็โพสต์ให้ขึ้นเลยเพิ่นโพสต์เพิ่นก็ว่า อยากได้เงินก็ให้ได้
โพดไปได้เนาะ
อยากให้ทองก็ให้ได้เพิ่นให้ว่าจังซี่แม่นบ่ล่ะหลวงปู่ศิลาน่ะ
โอ้ ปู่ศิลา
อยากได้ทุกอย่างก็ให้ได้ได้มีเงินมีทองผู้คนเพิ่นก็สาธุข่อยก็สาธุอยู่ในบ่อนสาธุ
โอ้
เพิ่นก็สาธุข่อยก็สาธุอยู่หั่นแหล้ว
นอนอยู่บ้านเพีย
บัดนี้ขึ้นโพสต์สามโตเลย
อืม
สามศูนย์เก้าแหม
โอ
อื้ ม
บัดนี้เฮ้ยมันสิออกสามศูนย์เก้าอีหลีแหละมื้อเช้ามาตีสามนั่นล่ะก็มาเบิ่งอีกบัดนี้ก็คืนก็โพสต์ให้เบิ่งก็มื้อตีสามก็มาเบิ่งอีกก็ตัวเดียวบัดเนี่ยสามศูนย์เก้าแล้วบัดนี้เฮ้ยสิออกอีหลีไปก็เลยไปสวน ไปสวนไปเสียหญ้ากล้วยเอ๊ะมันสิออกหลวงของหลวงปู่อีหลีแท้ๆล่ะมาฮอดบ้าน มาเฮ็ดแนวกินน่ะกินข้าวแล้วเอาโทรศัพท์มาถึงบ่อบักม่วงถึงฟังโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ใส่หูบัดนี้คนเขาก็ขออีกคนหลายเด้อยู่ในวัดเพิ่นน่ะขาวอูกลูก
อืม
หลวงปู่ได้แน่นอนมื้อเลขออกมื้อนี้ที่มื้อรวยอะหลวงปู่
เราฝันมัน เราฝันมัน
เขาก็ถามละหลวงปู่หลวงปู่ก็เลยว่า
บ่ อืม
ก็สิได้นี่นะพ่อพ่อใหญ่บ้านมาหลายงวดแล้วนี่เลขหลวงปู่ศิลา
อืม
ฝันว่าเขาโพสต์
ดิ
เออ
บัดนี้แปดแปดก็แม่น
อืม
เออ
บัดนี้ก็
คือให้ล่ะบัดนี้
อัน อยากเพิ่นก็เว้าของซั่นล่ะอยากได้เงินก็ให้ได้
โอ้
อยากให้ได้ทองก็ให้ได้ ให้ได้ทุกผู้ทุกคนให้ร่ำให้รวยมื้อนี้มื้อหมานมื้อรวยเราก็เว้าไปเราก็ภาษาคน
เอาพี่น้องให้ให้เราเว้าไปก่อนเพราะว่าเราถามนี่เราสิบ่ได้ยิน
สมัยโบราณ
เราเว้าไปตามที่เรานั่นล่ะ
บัดนี้ ซื้อเอา
อืม
เออซื้อเอา
ศูนย์ฮอดเก้าแล่นเลยแล้วบัดนี้
อืม
โอ้แล่นเลย
บ้านอีเติมน่ะ
แม่นตับตับตับเลยเตี่ย
ศูนย์ฮอดเก้า ถีบจักรยานไปร้อยคูณร้อยซะไดน้อร้อยคูณร้อยซะไดน้อไปฮอดซื้อตัวละยี่สิบบาท
<laughs> คือซื้อหน่อยแท้
บ่กลับซ้ำดี
เนาะ
ตัวยี่สิบบาท
เออศูนย์เก้าน่ะ สามศูนย์เก้าน่ะนะ
บัดบัดนี้
เออ
ซื้อตัวตรง
อืม
มึงเจ้ากลับลางบ่เนี่ยบ่
เออ
บนอย่างเดียว
โอ้
โอ้ยตรงเลยซื้อเจ็ดศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้าแค่นั้นเลยแล่นไปอีกอ่ะ
อืมได้จักบาท
อีเติมเงินเลยปัญหามันออกลางออกลางกับสร้าง
อืม
อืมซื้อบน
คือบนอย่างเดียว
อ่ะตั้งแต่มาตาสวนซื้อห้าสิบบาทนี่
เอา
กลับอยู่กลับอยู่พยาบาลกลับอยู่อีเติมกลับให้อยู่
หูเรียงกันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ถือจากบาทมาที่นี่
ถือจักบาท
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
โอ้ ได้เจ็ดสิบ
อืม
โอ
บาทอยู่
้
อันอันซื้อมาตาสวนซื้อดิแล้วห้าสิบบัดนี้ได้ยินเพิ่นว่า ศูนย์ฮอดเก้าวางเสีย
อืม
มือเลขออกแล้วได้เที่ยงพอดีเที่ยงพอดีเขาบ่ทันมาพูดบ้านนี้เติมไปซื้อน่ะ
อืม
มันคือสิร้อยคูณร้อยก็มีเงินพอได้ซื้ออยู่ร้อยคูณร้อยเนาะร้อยคูณร้อยเนาะเด็ดเด็ดอีออกว่า
อืม
มึงสิไปไสกูสิไปบ้านนี้เติมน่ะมึงต้องมาบอกกูว่าไปซื้อเลขว่ามึงบ่เล่นเลขเลยกูสิบอกให้หยังล่ะ
อืม
สี่งวดติดแล้วเด้นี่
อืม
งวดที่สี่แล้ว
งวดที่ห้านี่ตัวใด
ไปฮอดแล้วเติมเติมมึงสิซื้อน้ำกูว่าละศูนย์เก้าน่ะบอกพระข้าวก่อนผู้ใหญ่บ้านก่อนสั่นก็สิได้ข้าวก่อนได้
เอา
ถือแปดแปด
อ้าว
เพิ่นก็บอกมือเลยออกละหลวงปู่ศิลาว่า
อืมโอ้
ศูนย์ล่างศูนย์หกบนแปดแปดปะนะวันนี้ก็ซื้อแต่แปดแปดอีติวว่าอีผีบ้า
อืม
ไปยังก็ไปซื้อแต่เลขเบิ้ลซื้อสี่สี่ซื้อเจ็ดเจ็ดซื้อเก้าเก้าซื้อแปดแปดซะแล้วปะเนี่ย
อ่า
มันบ่ได้กลับดีว่าซื้อเลขเบิ้ล
<laughs> บ่ได้กลับดีแล้วว่ะ
แต่แปลกบ่ได้กลับไปเนาะเออ
วางสิ บัดนี้มันออกแล้วไปเอาเงินเอามาน้ำขวดกูกินสองขวดน่ะกูมึงว่าพี่กูผีบ้าเลยเนี่ย ปากกะวิติ
<laughs> ว่ากูผีบ้ามาขอน้ำกูกินอยู่ว่าติ
บัดนี้บักเดชอันบัดนี้หก
เอา
ของงวดที่ห้าแล้วนะ
ศูนย์
เดี๋ยว
ถึงมาสี่งวดแล้ว
บัดนี้เพิ่นบอกว่าหกศูนย์
ถึงมาสี่งวดแล้วงวด
เออ
เอา
ที่ห้าตัวใด
เลขที่ไปที่มาจังใดนี่เฮาถามเพิ่น
มือสิออกนี่นะมือสิออก
เราที่เข้าใจยากจักหน่อย
อืม
นี่เอาเอามือจ้อจ้อเอามือจ้อจ้อ
บ่แม่นเข้าใจยากเราบ่ค่อยได้ยินบ่
ฮะ
ฮะ
บ่เอามือเดินข่อยก็เขียนไว้อยู่เพิ่นเก่งแต่มือเนิ่นๆนี่สามหาก็ไปซื้อลอตเตอรี่สองใบ
เตี้ย เตี้ยบ่
เพิ่นก็โพดคือกันสามหามันบ่เข้ามันบ่เข้า
เอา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 พี่น้องที่ท่าโดน
อาจมันสิเข้างวดนี้ก็บ่ฮู้แล้ว
งวด เนี่ยงวดต่อไปเนี่ยงวดที่ห้าเนี่ยสิซื้อตัวใดได้
งวดที่ห้านี่
บ่ฮู้บ่ทันฮู้
ทันได้ฮู้ติ
เอา
เอา
ก็ยังว่าบ่ทันฮู้ได้ซะ
ได้ส
เพิ่นโพสต์มาเมื่อเช้านี้แล้วว่า
ตัวใด
สามห้า
อันหก
ฮะ
หกสองห้าพะนะ
หกสองห้า
หกสองห้า
เออ
อ๋อ
โอ้เขียนตัวเฮาก็สั่น
หกสองห้าว่าซั่นข่อยก็เขียนไว้แล้ว
อ๋อ เออเขียนไว้แล้วเตี่ย
เออเอา
แล้วข่อยก็ลุกขึ้นเฝ้าไปหนึ่งเขา
ได้ก็ หก
หก
สอง
สองห้า
อืม
สองตัวสองสองห้าล่างและล่างเพิ่นบอกแค่นี้บอกบอกสามตัวแล้วก็
อืม
อืม
ล่างตัวเดียวกับสองห้าแค่นั้นล่ะ
เอาบาทเนี่ยพี่น้อง
อืม สอง
อือ
ห้า
เขียนให้พี่น้องเบิ่ง
อืออือมือเศร้านี่ดิมือเศร้านี่ดิพ่อแก่น
ว่าจะให้เราเฮ็ดมือให้เราบ่ได้ยินดอก
อ่า
ว่าสิบอกอีคิวว่าบอกว่า
โอ้
เอิ้นพ่อแก่นไปใส่อยู่นี่แล้วพ่ออีคิวอ่ะดิ
กระดาษนี้บ่
หกสองห้ากับสองห้า
ข่อยข่อยคิดว่ามันบ่ออกสามหาว่าหั่นสองหาสามหาก็ต้องซื้อ
โอ้
อืม
ข่อยคิดว่าดิข่อยยังขี่จักรยานไปหาห้ำข่อยก็ยังคิดอยู่ว่ามันมันบ่ออกงวดนี้มันก็สิไปออกงวดรุ่น
เอาสามหาไปน้ำเนาะ
อืมสาม
อืม
กับหลวงปู่นี่บอกกับหลวงปู่ศิลา
ห้า
ครับ
หกสองห้ากับสามห้า
ลูกข่อยก็ถือลอตเตอรี่หาใบอันอันแปดแปดเจ็ดนั่นน่ะ
ครับ
เอาเว้ากับเราไปให้เราเว้าไปเรื่อยๆ
เอา หกสองห้ากับสามห้าเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยคันเห็นปู่ปู่บ่ผ่านแล้วเห็นหลวงปู่ก็ยกมือเอาแนวอันแนวย้ายนั่นน่ะ
เออ แม่วานี
ก็ไปไหว้เพิ่นแล้วแม่นบ่ล่ะไปขอพรเพิ่นไปไหว้เพิ่นไปกับลูก
ครับ
บอกบอกเท่านี้ก็ซื้อตามปะสีภาษาเออมีสามตัวก็สองตัว
ให้เราถือเราบ่เข้าใจ
ไหนถือสิเออ
เฮ็ด
เออให้
ถือ
จังซี่
เราถือไว้เออครับถือถือถือไว้ให้แน่ครับให้พี่น้องเบิ่งนำ
เออถือเออนั่นแหละ อืม
นี่อย่าลืมเด้อพี่น้องตัดเหรียญน้ำเนาะหกสองห้านี่ก็
ข่อยก็ฟ้าวลูกคือหนึ่งเขาใส่
หกสอง
อ่า
บาตรใส่หยังขอบ
หกห้าสองห้าแล้วก็
มื้อเช้านี่บ่ทันดอก
เราบอกว่าสามห้านี่ให้ตามตัวเก่า
อืม
เออแต่ว่าอันใหม่นี่หกสองห้ากับสองห้าเราเขียนไว้แล้ว
ให้ แล้วว่า ให้ตัดเหรียญน้ำ
ความฝันฝันเห็นปู่ศิลา
ฝันปูศิลา
อ่ะ
ฝันปูศิลาโพด
อ่าโพดอีหยังเราดอกบ่เข้าใจน้ำเรา
ก็บ่ฮู้คือกันครับ
กันสอเราหลายเราก็เว้าไปเรื่องอื่นพี่น้องเอ้ยอันลางคนก็ว่าพูดอะไรกันไม่รู้เรื่องก็สิว่าเนาะอันผู้อันคอมเมนต์เนาะก็
มุกจ้อๆ
เราเราบ่
อ่า
ใกล้ผู้ใหญ่บ้านสิมันสิออกจัง
ค่อยได้ยิน เนาะ
ใกล้ๆ
มื้ออื่นจังมื้อฮื้อเนี่ยผู้ใหญ่บ้านมาอีกเด้อ
เอ้ย โอ
อืม
นั่น้ล่ะมันเพิ่นสิบอกสามตัวอะ
ครับ โอ้อันนี้ก็สาม
อืม
บัดมื้อมื้อมื้อสุดท้ายนี่เพิ่นก็เลยเพิ่นบ่โพสต์มาอันสามตัวน่ะ
ตัวแล้วเด้ โอ้
อืม
เอาคักๆอีกแค่นึงเนาะ
สามตัวตรงเลยนี่
อืม
สามศูนย์เก้าอ่ะ
โอ
อืม้
ได้มันสิออกอีกประมาณอีกสามมื้อมันเถาะ
ครับเอา
เอาบาเนี่ยใกล้ๆมือมาตามอีกแค่นึง
ใกล้ๆมือค่อยมาตามอีกทีนึงเนาะ โอเค
บัดนี้จังค่อยมาข้อยก็บ่ฮู้คือกันแม่นบ่ล่ะงวดสิมาเนี่ยบ่ฮู้
งวดว่างหันกับมาหาเราเด้แต่เราบ่อยู่บ้าน
อืมบ่เห็นเนาะ
บัดนี้มื้อออกเพิ่นก็ค่อยบอกว่าศูนย์เก้าบัดนี้มื้อนั้นเพิ่นบอกว่าแปดแปดเพิ่นวาจั่งซี้แหมแล้วล่างหกศูนย์พะนะซื้อแต่หกศูนย์บ่กลับไปอีเติมถูกนำอยู่
โอ้ โอ้
ข้อยสิซื้อนำเจ้าอยู่ดอกบ่ล่ะซื้อหกศูนย์ไปบ่มีคนถูกเลยงวดก่อน
อะ พอละคันนั่งเว้ากับเรานี่เราเว้าได้เบิดมื้อ
มาแล้วเบิดมื้อติ
บ่เลี้ยงเลขนี่เรามักนะเอา
<laughs>
เพิ่นสิให้โชคอยู่
ครับ
ครับผมเอาแม่ขอบคุณครับ
ครับอาชีลำลาครับขอบคุณครับ
หวัดดีหวัด
ขอบคุณ
สวัสดี
ดีเด้อผู้ใหญ่บ้านหั
คร
ครับ
บ
วัดดีประตูคน
เอาใกล้ๆมือจะคอยมาตามแล้วพี่น้องเด้ออาจจะมาตามให้นะครับผม
อ่ะใกล้ๆมือมาตามอีกเทื่อนึงเนาะแม่วานีนะครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น